เฮ้ย ผมนึกภาพไม่ออกอะทุกคนว่าถ้ามัน X เขาทำมัน collab กันแล้วมันจะเป็นยังไง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม lupin อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำแบบสอบถาม collab ของ ROV กันนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับผมไปเริ่มทำกันเลย พอเข้าหน้านี้ครับก็ ก็เป็นประมาณนี้เลย ก็ต้องกรอกอะไรให้เรียบร้อยว่า อยู่ระดับชั้นไหนของคุณเพศไหน คุณเข้า ROV บ่อยแค่ไหน ประมาณนี้ครับผม ก็มาต่อกันที่หน้านี้ครับ เขาก็จะถามว่าคุณเคยเข้าร่วมอะไรไหมก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับอ่าครับกรอกเสร็จก็กดถัดไปเลย ก็จะเป็นหน้านี้ ก็คือ ROV X Line Friend Line Friend นี่ผมอ่าผมก็จะกรอกว่าอ่าเคยใช้หรือเคยเห็นทางออนไลน์เป็นบางครั้ง โอเคไหม ดีไหม <laughs> ก็เอาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอันไหนก็ตรงกับอันไหนมากตรงกับคุณมากที่สุดก็กดอันนั้นเลยนะครับ อันนี้เขาถามว่าสนใจไหม สำหรับผมก็ก็เฉยๆนะ แต่ก็มันก็มันก็เฉยๆครับทุกคน กดถัดไปเลย ต่อไป X ลาบูวิลาบูผมมีอยู่นะ ลาบูเนี่ย ผมจริงๆผมชอบลาบูมากเลยนะทุกคน ก็เฮ้ยไม่ผมไม่นึกว่า ROV จะมี X ลาบูอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเนี่ย ก็มีเลยก็เคยซื้อสินค้าอะไรประมาณนี้ครับผมสำหรับผมนะสำหรับทุกคนก็เป็นยังไงก็ติ๊กอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าอ่ะสนใจแล้วกัน เพราะว่าผมก็เคยซื้อสินค้าจากลาบูผมก็ชอบลาบูแล้วกัน อ่า อันนี้ อันนี้คือเรื่องอะไรอะทุกคน อันนี้คืออะไรอะ <laughs> ผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยทุกคน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน อันนี้ผมก็ติ๊กไม่เคยได้ยินชื่อก็เฉยๆแล้วกันบีดักผมเคยเห็นผ่านๆนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ติดตามอะไรขนาดนั้นนะทุกคน ก็เหมือนจะเคยเห็นแวบๆอะไรมาเนี่ยครูอ่า ผมก็จะติ๊กว่าเคยได้ยินชื่อแล้วกันนะนี่ก็เฉยๆนะครับ เรื่องนี้เฮ้ยก็คือเรื่องอะไรอะทุกคน <laughs> เอาเอาจริงๆนะผมไม่ค่อยรู้จักพวกไอเขาเรียกว่าอะไรพวกตัวการ์ตูนอะไรพวกนี้เลยทุกคน แล้วก็จริงๆผมชอบดู anime นะ แต่ว่าคือผมเป็นคนที่ดู anime น้อยแล้วกัน เนี่ยอะไรอะผมผมไม่เคย ผมไม่ค่อยรู้จักเลยนะทุกคนอ๋อแต่ว่ามันก็เฉยๆแล้วกันนะทุกคนติ๊กเฉยๆ <laughs> อ่าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ผมผมเคยดูไอ้นี่นี่นี่ผมจริงๆผมเคยดูเรื่องนี้ ผมก็จะติ๊กว่าอืมเคยเห็นทางออนไลน์เป็นบางครั้งแล้วกันอ่าประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเรื่องนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดี โอเค ผมก็จะติ๊กประมาณนี้เลยสำหรับสนใจไหมผมติ๊กสนใจแล้วกัน มินเนี่ยนเหรอเฮ้ย ผมนึกภาพไม่ออกอะทุกคนว่าถ้ามัน เอ็กเขาทำไม collab กันแล้วมันจะเป็นยังไง ผมนึกภาพไม่ออกอะทุกคน <laughs> ผมให้เฉยๆแล้วกันนะ อันนี้ก็มาริโออ่ะทุกคนมาริโอผมเคยเล่นเกมมาริโอแล้วทุกคน เคยเล่นเคยเล่นเคยเล่น อ่า ก็ติ๊กนี่สนใจแล้วกัน ก็อยากเห็นเหมือนกันอุ้ย โอ้โห Final Fantasy ผม ผมเคยซื้อมาเล่นอยู่ ใช่ ผมเคยซื้อของสำหรับ Final Fantasy ด้วยทุกคน สนใจมาก อ่า ต่อไปมิคุ มิคุ มิคุ อะไรสักอย่าง <laughs> ผมเคยเห็นผ่านๆนะทุกคน อ่า ผมก็ติ๊กว่าเฉยๆแล้วกันนะหรือหรือดีไหม ก็เฉยๆแล้วกัน ผมก็ไม่ได้อะไร อินุยาชาผมเคยดูนะครับผม แต่ว่าเหมือนจะ อืมผมผมเคยดู ผมเคยดูอยู่ อ่า ก็สนใจแล้วกัน สำหรับอินุยาชานะทุกคน ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ อันนี้คือเรื่องอะไรทุกคน เรื่องอ่ะจริงๆเรื่องพวกนี้ผมไม่ไม่ค่อยได้ดูนะทุกคนแบบ เป็นการ์ตูนแบบประมาณเนี้ย ผมจะไม่ค่อยได้ดูนะครับ ต่อไปโจโจ้ เฮ้ยโจโจ้ผม โจโจ้ผมชอบดูนะทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนจะยังดูไม่จบนะทุกคน แต่ว่าผมชอบผมชอบในโจโจ้มากเลยนะ ต่อไปดิจิมอน ดิจิมอนผมก็เคยดู อันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะทุกคน ก็ติ๊กนี่เลยสนใจละกัน เป็นแบบสนใจมาก <laughs> กินทามะ กินทามะผมเคยดู เคยดูแต่ว่าแบบมัน ดูแบบเหมือนจะดูไม่จบอะทุกคน อ่าใช่ นี่ เอ้ยมันมันมีหลายเรื่องจัง <laughs> อ่า ก็ติ๊กสนใจแล้วกันนะทุกคน เอาละครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่าเอวาเกเลียน ผม ผมเคยดูแบบ ผ่านๆเองอะทุกคน อืม ประมาณนั้น แต่ว่าผมชอบในตัวหุ่นยนต์มากเลยนะ ผมอยากให้มันเข้ามาใน ROV เหมือนกัน ใช่ ประมาณนั้นทุกคน ต่อไปเรื่องนี้อุ้ย เรื่องนี้ผมไม่เคยดูอะทุกคน ผมเคยเห็นผ่านๆอะ ใช่ผมไม่เคยดูเรื่องนี้อะ มันสนุกไหมทุกคน ถ้าสนุกก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับว่ามันสนุกไหม <laughs> สำหรับวันนี้ผมก็ให้เฉยๆแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่เคยดูนะครับ ชาแมนคิง อุ้ยชาแมนคิง อุ้ยผมผมบอกเลยว่าผม ชอบมากเรื่องนี้ บอกเลย ชอบชอบมาก <laughs> สนใจมาก อันนี้ อันนี้เหมือนเคยเห็นผ่านๆอีกแล้วนะทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่เคยดูเลย ผมก็จะติ๊กว่า อ่าประมาณนี้เลย ก็รู้สึกเฉยๆ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยดู <laughs> <laughs> นั่นแหละทุกคน ต่อไป เรื่องนี้ผมเหมือนจะเคย เคยดูแบบผ่านๆทุกคน ก็แต่ไม่ได้สนใจอะไรมาก ดราดันนี่ผมดูจบไปแล้วนะ แต่รู้สึกว่ามันจะมีซีซั่นสองใช่ไหมทุกคน ใช่ผมดูจบซีซั่นหนึ่งไปละ สนใจมากครับ ผมชอบในตัวพระเอก ซากาโมโตะเดย์นี่ผมสุดยอด ผมดูจนจบแหละ <laughs> รอซีซั่นสองครับ ผมรู้สึกว่าผมสนใจมาก ซากาโมโตะเดย์นี่สนุกมากเลยทุกคนผมแนะนำ เฮ้ย เรื่องนี้ผมไม่เหมือนจะไม่เคยดูนะทุกคน Attack on Titan ผมชอบดูนะทุกคน แต่ว่าผมยังไม่ดูภาคสุดท้ายเลยอ่ะ อืม แต่โดน spoil มาเยอะแล้วทุกคนก็พอรู้อยู่ว่าเป็นยังไง <laughs> ผมแพ้ spoil มากเลยนะทุกคน อ่า ต่อไปอันนี้เมเรียวดัตผม อ่ะ ผมเคยดู แต่ว่าเหมือนยังดูไม่จบอ่ะทุกคน เคยดูแค่ไม่กี่ตอนนะทุกคน อะไรประมาณนั้น อืม แต่ผมชอบนะ อืม แต่ก็สนใจแล้วกัน อ่า อันนี้ผม อันนี้ผมจะว่าไงเดียวมัน มันก็ผมก็ไม่ ผมก็ดูแต่ว่ายังดูไม่จบแล้วกันอะ เลมเลมซูบารุใช่ไหมทุกคน ใช่ปะถ้าจำไม่ผิด อ่า แมคโคเวอร์ อันนี้ก็ <laughs> ทำไมผมดูการ์ตูนน้อยจังวะทุกคน ดู anime น้อยเหมือนกันนะผมอะ อันนี้ก็ยังไม่เคยดูเลยทุกคน อันนี้ให้เฉยๆไปก่อนแล้วกันนะ เอ่อ อย่าโกรธผมแล้วกันนะทุกคน ต่อไปอะไรเนี่ย เรื่องนี้ อืม โห ไคจูเหรอ ใช่ปะ ผมไม่เคยดูนะทุกคน อืม โห การ์ดยูกิ ตอนเด็กๆนี่ผมชอบมากเลยนะ ใช่ใช่ใช่ ผมสนใจแล้วกัน หุ่นยนต์กันดั้มเหรอ กันดั้มนี่ชอบนะทุกคน อืม แต่ว่าถ้าเป็นอีวาเกเลียนผมจะชอบมากกว่า ไอ้เชนเชนโซแมนผมเคยดู ดูจบแล้วดูจบแล้ว ผมให้สนใจแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้สนใจอะไรมากขนาดนั้น X-Men นี่ผมก็อยากให้เข้ามาใน ROV นะทุกคน คือแบบสนใจ ผมดูจบละ <laughs> เรื่องนี้ผม อ๋อ ไอ้เรื่องนี้ผม อ่า เคยดูไม่กี่ตอนเองอะ แบบผ่านๆแล้วกันทุกคน แต่ว่าเคยดูเคยดู อันนี้ผมไม่เคยดูนะทุกคน ไม่ไม่เคยดูอะ <laughs> เคยได้ยินชื่อเฉยๆแต่ว่าไม่เคยดู นี่ครับผม แล้วก็เขาก็จะบอก พอกรอกเสร็จปุ๊บ เขาจะบอกว่ามีภาพยนตร์ anime อะไร ที่อยากแนะนำมาวีไหมอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะพิมพ์ว่า One Piece แล้วกัน นี่แหละ คือการ์ตูนที่ผมอยากให้ อ่า แบบ collab มากที่สุดเลยทุกคน แล้วต่อมาก็เป็นอินาซึมะ ทุกคนเคยดูอินาซึมะไหมอินาซึมะอีเลเว่นอะ ผมชอบมากเลยนะ แบบมันเตะบอลอะ <laughs> ฟุตบอลกำลังร้องไห้ <laughs> ประมาณนั้นทุกคน ก็กรอกเสร็จแล้วก็ส่งเลยครับผม อ่า ส่งมาที่เรียบร้อย ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอกก็เข้าไปกรอกกันได้นะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง lupin ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
โอ้ lupin ฮีโร่ในตำนานวิกรรมเขาไม่เคยลืมลืมเลือนกับการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่